ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสามนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
โปรดกลัวฉันเลยได้ไหม ฉันไม่คิดจะทำร้ายเธอ แค่ได้เจอก็รู้สึกรักรักเธอหมดใจ เห็นสายตาที่เธอมองฉัน ก็รู้ว่าเป็นเช่นไร เธอฝืนหัวใจแค่ไหน กับฉัน ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่รัก แต่ใจก็ทนไม่ไหวยากแค่ไหนฉันหวังให้เธอรักกันได้สักวัน ใช้เวลาเนิ่นนานหลายปี ก็ไม่มีวี่แววมาเลย แต่ก็กลายเป็นคิดหนี้กันแค่ไม่ทันเตรียม อกข้างสุดท้ายหัวใจแหลกลานเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตรักใครมันมีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าแต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลาย แต่ไม่คิดทำร้ายกายที่บอกฉัน กลับมาเถิดนะแก้วตาของข้า ดวงมณี ผีเสื้อหลากสียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้ไม่ไหวน้ำตาเป็นสาย ต่อให้จากได้เพียงรักกัน สังขารตายก็ยังรักกันายใจไม่คืนคำร้องไห้ไม่ไหวน้ำตาสัก เพียงใจได้เพียงรักกัน ให้สบายให้ตายก็ยังรักกัน หายใจสุดท้ายก็ยังรักเธอ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เรียนเชิญคุณครูสุพิสาพิราบนะคะมอบรางวัลให้กับนักแสดงด้วยนะคะ